เราต้องตัดไฟตั้งแต่ต้นลม พ่อกับแม่จะให้ลูกมั่นกับหนูโรส
ผมรู้นะว่าคุณพ่อกับคุณแม่คิดกำลังจะทำอะไรกันอยู่
ถ้าแกไม่อยากเห็นช้ำล้มละลายขายตัวไป แกก็แต่งงานกับหนูโรสเขาซะ
ผมไม่มีวันแต่งงานกับคนที่ผมไม่ได้รักหรอกครับ
พี่ลบ พี่ลบจะไปไหนคะ คุณลุงคุณป้าโทรมาชวนให้โรสมาทานข้าวด้วย โรสก็เลยนึกว่าพี่ลบจะอยู่ทานด้วยกันซะอีก
คุณโรสครับ คือผมไม่รู้นะครับว่าคุณพ่อคุณแม่ผมจะพูดอะไรกับคุณเอาไว้บ้าง แต่ผมขอบอกเอาไว้ว่า ผมยอมคุณเฉพาะเรื่องที่ผมต้องทำงานให้คุณเท่านั้นแต่ถ้าเป็นเรื่องอื่น ผมจะไม่ยอมให้ใครมาบังคับชีวิตผมได้
พี่ลบพูดเรื่องอะไรเหรอคะ
เรื่องของคุณกับผม คุณพ่อคุณแม่ผมอยากจะให้เราสองคนแต่งงานกัน ซึ่งผมจะไม่ยอมให้ใครมากำหนดชีวิตของผม และคุณเองก็คงจะไม่ยอมเหมือนกันใช่ไหมครับ
คุณลุงคุณป้าคงแค่อยากจะชี้แนะเส้นทางที่ถูกต้องให้เราสองคนต่างหากค่ะ
นั่นหมายความว่า คุณเห็นด้วยกับคุณพ่อคุณแม่ผม
โรสเห็นด้วยกับคุณลุงคุณป้าก็เพราะว่าโรสเห็นว่าพี่รบเหมาะสมแล้วก็คู่ควรกับโรสที่สุดค่ะ
แต่เราไม่ได้รักกัน เราไม่เคยรักกันเลย แม้แต่ความเป็นเพื่อน เรายังไปไม่ถึงจุดนั้นเลยด้วยซ้ำ หรือว่าคุณเห็นว่าผมไม่สนใจคุณเหมือนผู้ชายคนอื่นๆ ก็เลยคิดจะเอาชนะผมอย่างนั้นเหรอ
ก็อาจจะใช่นะคะพี่ลบ แต่ที่สำคัญที่สุด โรสเห็นว่า โรสวางใจที่จะให้พี่รบมาเป็นคู่ชีวิตของโรส ผู้ชายดีๆที่จะมาดูแลโรสแล้วช่วยโรสดูแลธุรกิจ คงไม่มีใครดีกว่าพี่รบแล้วล่ะค่ะ แล้วเราค่อยคุยกันนะคะ ว่าเราจะแต่งงานกันเมื่อไหร่ดี
คุณโรสดูนี่สิคะ
นี่ด้วยค่ะ
เนี่ยค่ะคุณโรส
นี่ค่ะ
แล้วก็นี่
นี่ด้วย
ตอนนี้หนังสือทุกเล่มอ่ะมีแต่ข่าวของน้องปรางเต็มไปหมดเลยนะคะ
ข่าวของเขาฟางก็มีนะคะ แต่อยู่หน้าข้างในอะค่ะ เขาฟางให้สัมภาษณ์ยาวมาก แต่ลงอยู่แค่สองบรรทัดเองค่ะ ดูสิคะ
นิตยสารไฮโซไซตี้นัดสัมภาษณ์น้องข้าวฟ่างกับน้องปรางอ่ะลงปกด้วยกันแต่พอหนังสือวางแผงอ่ะกลับมีแต่รูปน้องปรางคนเดียวรายการทีวีทั้งหมดก็ขอยกเลิกบอกว่าขอสัมภาษณ์แต่น้องปรางคนเดียว คุณโรสจะต้องทำอะไรแล้วนะคะจะปล่อยเรื่องนี้เอาไว้ไม่ได้นะคะคุณโรสขา
คุณจะให้ฉันทำยังไงล่ะคะ ก็ตอนนี้ปรางเขาเป็นประเด็นฮอตในสังคม ก็ต้องขายดีเป็นธรรมดา
คุณโรสทำยังไงก็ได้ค่ะให้น้องข้าวฟ่างกลับมาฮอตเหมือนเดิมจะได้มีเวลา airtime ลงเยอะๆมีรายการเยอะๆมากกว่าน้องปรางยิ่งดีนะคะ
ตอนนี้คงทำไม่ได้หรอกค่ะ ตอนนี้รายการของเรากำลังเรตติ้งดี ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนโฟกัสไปที่ข้าวฟ่างตอนนี้ เรตติ้งอาจจะตกก็ได้ ฉันคงไม่เอาด้วยหรอกนะคะ
แสดงว่าคุณโรสจะไม่สนับสนุนให้น้องข้าวฟ่างเป็น Miss Rainbow Queen แล้วใช่ไหมคะ
ฉันไม่สนใจหรอกนะคะว่าใครจะเป็น Miss Rainbow Queen
ฮะ
ฉันสนใจแต่ว่ารายการของฉันจะมีเรตติ้งเท่าไหร่ มีสปอนเซอร์เพิ่มขึ้นมากไหม คนที่อยู่ในวงการเนี้ย มีขึ้นก็ต้องมีลง คุณทำใจซะเถอะนะคะคุณจูน
เขาป้าทำใจไม่ได้หรอกนะคะคุณโรสยังไงอะคุณโรสต้องช่วยเขาฟ้างนะคะ ให้เขาฟ้างทำคลิปหลุดหรือสร้างข่าวเฉาอะไรก็ได้อะเขาฟ้างทำได้ทุกอย่างค่ะขอให้ฟ้างกลับมาเป็นเบอร์หนึ่งเหมือนเดิมนะคะนะคะคุณโรสค่ะ
พอแล้วครับป้างพอแล้ว ถ้าคุณโรสเขาไม่ช่วยเหลืออะไรเราก็ไม่เป็นไร เรากลับไปช่วยเหลือตัวเองก็ได้ ขอบคุณคุณโรสมากนะคะที่คำแนะนำดีๆแล้วก็ให้ความมีประโยชน์ทุกอย่างกับเรา กลับบ้านเขาฟ่าง
ไม่เอาอะยังไง คุณโรสค่ะให้คุณป้าลองสักเล่มหนึ่งก็ได้นะคะคุณป้าก็ยอมค่ะ ช่วยคุณป้าหน่อยนะคะ
เขาฟ่างบอกให้กลับบ้านอย่างนี้ไง
นะ ให้ได้ลงหนังสือหรือว่ามีงานอะไรก็ได้นะคะคุณโรสคุณหนูทำอะไร
พอแล้วเขาฟ่างลุกขึ้นกลับบ้านเดี๋ยวนี้
แต่ว่าเรายังไม่ได้คุยกันรู้เรื่องเลย
บอกว่าให้กลับบ้านสวัสดีคุณโรสซะ
โอ้คุณโรสสวัสดีค่ะ
กลับบ้านอย่างนี้กลับบ้านอย่างนี้ไปกลับบ้านอย่างนี้ไป
แล้วแล้วหนังสือแล้วแล้วหนังสืออะคะเอาไปด้วยอ๋อแต่ว่าเรายังคุยกันไม่รู้เรื่องเลยอะ
กลับบ้านเดี๋ยวนี้
พี่ลบ โรสเคยสั่งพี่ลบแล้วใช่ไหมคะ ว่าให้อยู่ห่างๆกับเธอคนนี้เอาไว้อะ ครั้งที่แล้วโรสก็อุตส่าห์ยกโทษให้เพราะเห็นว่าพี่รบทำไปตามหน้าที่ แต่คราวนี้ พี่รบจะแก้ตัวว่ายังไง
ถ้าผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมไม่จำเป็นต้องแก้ตัว ก็ขอโทษนะครับ ตอนนี้ผมกำลังคุยธุระสำคัญกับปรางอยู่
พี่รบรู้ใช่ไหมคะ ว่าถ้าพี่รบไม่ทำตามที่โรสสั่ง จะเกิดอะไรขึ้น
ถ้าคุณจะมาขู่เรื่องคลิปวิดีโอฉันกับคุณรบก็ ฉันไม่กลัวหรอกนะ คุณอยากทำอะไรก็ทำไปเลย แต่อย่ามาขู่กรรโชกกันอย่างนี้นะ
ฉันไม่ได้ขู่กรรโชก ฉันแค่อยากจะขอร้องพี่รบให้คิดดีๆก่อนที่จะตัดสินใจทำอะไรลงไป พี่รบควรอยู่ห่างๆปรางไว้นะคะ เนี่ยไม่ใช่คำสั่งจากเจ้านาย แต่เป็นคำขอร้องจากคู่มั่นของพี่รบนะคะ
ได้ยังไงคุณโรส คุณรู้ไหมว่าคุณกำลังทำลายชีวิตของคนดีๆคนหนึ่งอยู่
โรสไม่ได้ทำค่ะ แล้วโรสก็ไม่รู้ด้วยว่าคลิปของพี่รบกับปรางไปอยู่ในรายการได้ยังไง
ผมไม่เชื่อ
เชื่อหรือไม่เชื่อก็ตามใจค่ะ โรสกำลังจะแต่งงานกับพี่รบอยู่แล้ว เรื่องอะไรโรสจะทำลายชื่อเสียงของพี่รบล่ะคะ แล้วเรื่องเนี้ย โรสจะตรวจสอบเองว่าเป็นฝีมือใคร แต่นี่ถ้ามีใครรู้ว่าผู้ชายในคลิปนั้นเป็นพี่รบ คุณรู้ไหม ว่าพี่รบจะเสียชื่อเสียงแค่ไหนอ่ะ
ไม่มีใครเห็นคลิปต้นฉบับนอกจากจูนคนเดียวค่ะ และที่จูนทำไปนี่นะคะ ไม่ใช่แค่เพิ่มเรตติ้งของรายการอย่างเดียวนะคะคุณโรสค่ะแต่จูนทำไปเพื่อจะกำจัดนางปรางออกจากชีวิตคุณนักรบค่ะ
กำจัดยังไง
งานนี้คุณโรสต้องรีบจัดแถลงข่าวให้เร็วที่สุดเลยนะคะให้น้องปรางเนี่ยออกมาขอโทษประชาชน ให้ยอมสารภาพผิดว่าทำเรื่องฉาวบนดาดฟ้าจริงๆ
สวัสดีค่ะพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านและท่านผู้ชมที่กำลังชมอยู่ทาง ซี ซี Channel ในขณะนี้ ก่อนอื่นดิฉันต้องขอให้ทุกท่านได้ไปชมกับคลิปวิดีโอที่เป็นต้นเหตุของเรื่องนี้ทั้งหมดค่ะ เชิญค่ะ
ตายละบัตรสีประจวบที่สุดเลยอ่ะอยู่กับผู้ชายสองต่อสองแบบเนี้ยได้ไงอ่ะ
ตรงคลีนด้วยนะคะ ดูสิคะทำตัวไม่น่ารักเลยอะ
น่าอายมากเลยนะคะ
ไม่สมกับเป็นโอ๊ะ
นี่กอดรัดฟัดเหวี่ยง
กอดกอดกันด้วยอะปั้มกันแล้วอะ โอ๊ย
อุ้ยไม่ต้องบอกอุ้ย
ดูใสด้วยอะ
ว้าย ไม่ต้องสืบเลยนะไม่ต้องสืบเลยว่าต่อไปเขาจะไปทำอะไรกันน่ะ
น่ากลัวมากเลยอะ
คุณจะให้ฉันแถลงข่าวขอโทษประชาชนเนี่ยฉันไม่มีปัญหานะ แต่ทำไมฉันจะต้องโกหกคนดูว่าผู้ชายที่อยู่ในคลิปนี่คือแฟนฉัน
เธอต้องพูดตามสคริปต์ของฉันนะปราง ไม่ใช่แต่ว่ามันจะช่วยให้เธอไม่ถูกยึดตำแหน่ง Miss Rainbow Queen คืน แต่มันจะช่วยรักษาชื่อเสียงพี่รบด้วย คุณปรางเชิญได้เลยค่ะ
ก่อนอื่นปรางก็ต้องขอโทษค่ะ ที่ทำให้ทุกคนต้องไม่สบายใจเพราะปราง ปรางขอเรียนให้ทุกคนทราบว่า ปรางไม่ได้ตั้งใจให้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นมา
คุณปรางช่วยอธิบายเรื่องคลิปจากกล้องวงจรปิดก่อนดีกว่านะคะว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไงแล้วก็ผู้ชายที่อยู่ในคลิปกับคุณเป็นใคร
วันนั้น ปรางมาถ่ายรายการที่บริษัท ก็รู้สึกเครียด ก็เลยอยากจะพักหัวพักสมอง ปรางก็เลยขึ้นไปบนดาดฟ้าของตึก
แล้วคุณขึ้นไปบนดาดฟ้ากับใคร คุณปรางพูดต่อสิคะ พี่ๆนักข่าวแล้วก็ท่านผู้ชมที่ชื่นชมในตัวคุณกำลังรอฟังคำอธิบายจากคุณอยู่นะคะ บอกความจริงมาเถอะค่ะ ว่าผู้ชายคนนั้นเป็นใคร
ปรางอยู่กับ
อยู่กับผมครับ
คุณนะครับ
ผมคือผู้ชายที่ติดอยู่กับคุณปรางทั้งคืน
ลบ
พี่ลบ
ความจริงแล้วคือผมเป็นคนไปตามคุณปรางเพื่อให้มาถ่ายสปอตโปรโมทรายการ แต่ประตูเกิดล็อกเปิดไม่ได้ก็เลยต้องติดอยู่บนดาดฟ้าด้วยกัน ภาพในคลิปที่เอามาออกในรายการถ้าพวกคุณสังเกตกันดีๆนะครับ มันไม่มีอะไร มันเป็นแค่ภาพของคนสองคนที่นั่งคุยกันแล้วก็เล่นตลกบ้าบอเพื่อฆ่าเวลาเท่านั้น ผมกับปรางไม่ได้ทำอะไรผิด ถ้าจะผิด คงเป็นรายการที่ผิด ที่นำเอาคลิปไปตัดต่อซะจนมันกลายเป็นละครน้ำเน่าไป ผมขอชี้แจงข้อเท็จจริงเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ
โอ๊ยมาแล้ว
คุณรอค่ะ
พี่จูนคะดูสิคะน้องปรางมันเป็นนายเอกอีกแล้วอะค่ะ
นางปรางนี่มันเก่งจริงเลยนะรู้จักสร้างข่าวเช้าเองฮอตอยู่ตระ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  ตามไปดูมันเร็ว
ความจริงเห็นทำใจเลิกหวังไปไกลและรับความจริงเสียที
ฮัลโหล ครับ ตอนนี้ผมยังอยู่กับปราง เราจะยังไม่กลับจนกว่าเรื่องทุกอย่างจะจบซะก่อน คุณเลิกเอาเรื่องสัญญามาขู่สักทีได้ไหมครับคุณโรส คุณหาผลประโยชน์จากปรางมามากพอแล้วนะครับ
พี่รบจะไม่กลับก็ไม่เป็นไรค่ะ งั้นโรสคงต้องเลื่อนกำหนดวันจ่ายค่าหุ้นของคุณลุงให้เร็วขึ้น ไม่ทราบว่าคุณลุงจะมีปัญหาอะไรหรือเปล่านะคะ แต่ถ้ามี พี่รบคงจะรู้จากข่าวหน้าหนึ่งเองมั้งคะ เพราะว่าข่าวการล้มละลายของคนนามสกุลดัง ต้องเป็นข่าวใหญ่แน่นอนค่ะ
เออผมว่าพอดีกว่านะครับพอดีผมกลับไปทำงานต่อแล้ว
แต่พี่ลบยังไปไหนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราต้องอยู่คุยกับ wedding planner ก่อนน่ะ
งานนี้เป็นงานของคุณนะครับ คุณอยากจัดแบบไหนก็เชิญตามสบาย
งานแต่งงานเนี้ยเป็นงานของเราสองคนค่ะ ยังไงพี่รบก็ต้องอยู่กับโรส
แต่ผมมีงานค้างเอาไว้นะครับ
โรสสั่งให้ผู้ช่วยของพี่รบทำแทนไปแล้วล่ะค่ะ หวังว่าคงไม่มีปัญหาอะไรอีกแล้วนะคะ พี่รบ